ด้อยค่าเฉพาะเจาะจงรายบุคคลนะครับ แล้วก็อยากจะวิงวอนให้ท่านสวเนี่ย ทำใจร่มๆครับ ทนฟังผมหน่อย ทนฟิตทนทนฟัง feedback จากผู้แทนประชาชน ผมเองก็ต้องปรับอารมณ์เหมือนกันนะครับ ก่อนจะอภิปรายนะครับ เพราะเดี๋ยวผมพอพอผมพูดเสร็จเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ พูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสสอย่างผมเนี่ยด่าได้ครับ ท่านก็เลือกผมมาเหมือนกันบางส่วนของท่านก็เลือกผมมาเลือกพรรคผมนะครับ ท่านสามารถจะวิจารณ์ผมได้นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งประท้วงนะครับ เดี๋ยว มันจะเป็นข่าวนะครับ รัฐธรรมนูญเปรียบเสมือนกติกาในการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม การจัดสรรอำนาจ ตกลงกันว่าใครจะได้อะไรเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ การจัดสรรทรัพยากรของประชาชนทั้งประเทศ ซึ่งเป็นหน้าที่ของพวกเราที่นั่งกันอยู่ในห้องนี้ เจ็ดร้อย คน สมาชิกรัฐสภาตัวแทนปวงชนชาวไทย ผู้แทนราษฎรอย่างพวกผม เป็นแบบเขตนะครับ ก็จะเป็นตัวแทนเชิงพื้นที่ สสแบบบัญชีรายชื่อ ก็จะเป็นตัวแทนเชิงประเด็นหรือกลุ่มผลประโยชน์นะครับ ก็จะมีกลุ่มแรงงานชาติพันธุ์ผู้มีความหลากหลายทางเพศยกตัวอย่างนะครับ ขอสไลด์ขึ้นด้วยครับ เมื่อพูดถึงสวประชาชนนึกถึงอะไร ท่านรู้หรือไม่ ชาวบ้านเขาพูดถึงท่านว่าอย่างไร ภาพจำของสวเขาแทบไม่มีพูดถึงคำว่าวุฒิเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเขายังเรียกนะวุฒิ แต่ปัจจุบันเนี่ยสวอย่าให้ผมพูดนะครับวงเล็บสระอะนะครับ เดี๋ยวจะโดนประท้วงนะครับ แต่มันเป็นเนี่ยหน้าต่อไปนะครับ ท่านลองไปลองไป search ใน Google ก็ได้ครับ ค้นหานี่ ผมผมไม่ได้สร้างข่าวนี้ขึ้นมาเองนะครับ ท่านลองเนี่ยท่านประธานหรือท่านสวลองพิมพ์คำว่าข่าวสวปุ๊บมันจะมีพวกภาพออกนี้มาเต็มเลยนะครับ sexual harassment คุกคามทางเพศ
ท่านประธานครับ
กลางใช้วุฒิการศึกษาปลอม
ท่านประธานครับ
โดนคดี อาญาทุจริตเลือกตั้งถูกเพิกถอนสิทธิ
ท่านประธานครับประท้วงครับ
ปันตินครับ
เลือกตั้งซุกบัญชีจงใจไม่ยื่นขณะดำรงตำแหน่ง
เดี๋ยวขอขอโทษครับคุณปันติน มีมีประท้วงข้างหลังครับเชิญเชิญครับ
ท่านประธานครับ ผมเพิ่งอภิปรายเมื่อสักครู่ว่าวันนี้เรามาอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจสวนะครับและกระบวนการตรวจสอบสวก็อยู่ในขั้นตอนของ กฎหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้องท่านนี้ไม่ควรจะสามหาวนะครับ บอกแล้วว่า
ครับครับ
ท่านคิดได้ยังไง ผมไม่ได้ว่าร่างอะไรท่านเลย
เอ่อท่านท่านประท้วงด้วยข้อบังคับไหนครับ
และที่ท่านพูดเนี่ย ท่าน นะ ที่ท่านพูดท่านเห็นอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องถามนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
คือผมกำลังอธิบายที่มาของว่าทำ
ครับผมประท้วงว่าท่านประธานควบคุมให้
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านประท้วง
แบบนี้เพราะสวมันมีปัญหาไงครับ
เรียนนะครับ
เดี๋ยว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 ผม
มันก็เกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
สวมีปัญหาก็ไม่ได้มีปัญหากับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยวให้ประธานได้วินิจฉัยนะครับเขาประท้วงเรื่องว่าไปอภิปรายสวนะครับได้ครับผมรับฟัง คุณปันตินครับ
พาดพิงบ้างหน้าแรกแต่หลังจากนี้ไปก็อาจ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณปันตินครับฟังผมนิดนึง
นะครับ
เอ่อผมคิดว่าเรื่องเลือกสวเลือกสส ที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญ ก็ว่าไปตามดูแต่จะไประบุเรื่องคนนั้นคนนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นปัญหาเอาเอาเฉพาะ
อ่าโอเคครับ ผมก็ไม่ได้พุ่งพุ่งเป้าไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งครับ
คือ ความคิดเห็น แตกต่างกันได้นะครับแต่ขอให้อยู่ในเรื่องรัฐธรรมนูญเราจะไปแก้ยังไงแต่ท่านจะไปพูดถึงว่าไอ้เลือกผ่านมาดีไม่ดีนั้นเป็นความคิดเห็นผมเข้าใจแล้วก็สวก็เข้าใจขอให้อยู่ในรัฐธรรมนูญว่าท่านจะแก้วิธีเลือกสวอย่างไรอันใหม่
ครับ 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 อ่าครับก็ครับรับทราบครับท่านประธาน
เลือกสสอย่างไรเลือกองค์กรอิสระอย่างไรขอให้อยู่ในประเด็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับท่านสวครับ
ท่านประธานครับผมผมขออนุญาตท่านประธานครับ
ได้ครับเชิญครับ
ขอท่านประธานกำชับเลยนะครับว่าอย่าพูดแบบนี้อีกเพราะว่านี้เราไม่ร่างรัฐธรรมนูญครับไม่ใช่มาพูด
ครับ
ก้าวก่ายในเรื่องนั้นเรื่องนี้คุณไปว่าวาระรายมาตรากันไปนะครับให้รู้บ้างว่านี่คือวาระที่ทำอะไร
ครับท่าน
นะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับท่านสวครับผมขอความกรุณาครับเพราะว่าเรา
ครับรับทราบครับผมก็เป็นตัวแทนประชาชน
อ่าคืออย่างนี้ครับผมการแก้ไขจะสำเร็จได้มันต้องร่วมมือทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นการอภิปรายขอให้คำนึงว่าเรามาเพื่อที่จะแก้รัฐธรรมนูญแต่ถ้าเรา ทำให้มันเกิดก็แหละ อืมไม่เป็นไปตามแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรคผมคิดว่าก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นผมจึงต้องขอความกรุณานะครับว่า อะไรที่มัน ไม่เกี่ยวกับตัวรัฐธรรมนูญจริงๆกับวิธีเลือกเขาไปทำยังไงนั้นมันเป็น วิธีซึ่งเป็นความคิดเห็นหรือทำไม่ดีแต่เอาตัวรัฐธรรมนูญว่าต่อไปจะเลือกยังไงนะครับแต่ผมขอเป็นประเด็นอย่างนี้นะครับคุณประธานครับ
ก็ยืนยันครับผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิงนะครับก็เดี๋ยวหน้าต่อไปได้เลยครับข้ามหน้าที่เป็นไอ้ภาพจาก
เชิญครับเชิญต่อเลยครับเชิญต่อ
Google มานะครับผมก็จะขอสะท้อนอีกหนึ่งประเด็นว่าผลโพลจากการสำรวจเนี่ยมันเป็นยังไงครับ คืออันนี้ผมก็ไม่ได้คิดเองเขาไปทำสำรวจมาศูนย์ดุสิตโพลเขาไปทำสำรวจมานะครับว่าคนคิดยังไงถึงสวเขาบอกเนี่ยกรณีการฮั้วสวเนี่ยมันส่งผลต่อความมั่นคงรัฐบาลเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนส่งผลทำให้ภาพลักษณ์นักการเมืองยิ่งเสื่อมเสียอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนทำแบบสอบถามขึ้นมาเองนะครับมันอยู่ใน อินเทอร์เน็ตแล้วมันก็อยู่ในโพลของ ราชวิชาการก็ทำกันมาอ่ะต่อครับเดี๋ยวจะโดนประท้วงอีกนะครับ ประชาชนได้อะไรจากการมีสวครับสวเราเอาเงินภาษีจ่ายเงินเดือนผลตอบแทนต่างๆให้ท่าน สองพัน กว่าล้านเพื่อทำหน้าที่แน่นอนการกองกฎหมายนะครับวาระดำรงตำแหน่งห้าปีนะครับ รับผิดกับใครนะครับขาดคือถ้าเผื่อผมจะไปตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบยังไงเพราะท่านอำนาจเยอะมากครับเนี่ยสวมีหน้าที่เลือกใครบ้างครับศาลรัฐธรรมนูญ แต่งตั้งองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญนี้ทำหน้าที่วินิจฉัยถอดถอนนายกไปแล้วห้าคนนะครับอย่างที่เพื่อนสมาชิกผมได้อภิปรายไปยุบไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดพรรคในรอบเกือบสามสิบปีปปช เคยมีอะไรที่เป็นที่ประจักษ์บ้างครับว่าจับโกงได้จับทุจริตได้ กกต ยังไม่พูดถึงครับเลือกตั้งเละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินคณะตรวจงานตรวจเงินแผ่นดิน ตึกล่มไปกสมอัยการสูงสุดตุลาการศาลปกครองปปงเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกายังมีตำแหน่งข้าราชการระดับสูงอีกมากมายครับ เยอะมากสำคัญมากๆนะครับสว และหน้าต่อไปครับอย่าเพิ่งประท้วงนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกรรมาธิการสอบประวัติถูกกล่าวหาคดีโกงเลือกสวครับแล้วก็วนกันอยู่เนี่ยครับคนที่ได้รับเป็นกรรมาธิการเนี่ยก็อยู่กระจุกอยู่กลุ่มเดียวและแถมกลุ่มนั้นก็ยังถูกกล่าวหาไม่ไม่ได้ผมบอกถูกกล่าวหานะครับท่านยังไม่มันก็ต้องไปตามพิจารณาตามกระบวนการของกกตแล้วก็ ดี เอส ไอ นะครับอ่ะโอเค แล้วก็ผลงานชิ้นโบน้ำเงินของสวชุดปัจจุบันเนี่ยก็คือให้ความเห็นชอบวิศวกรโยธาอดีตอธิบดีกรมทางหลวงเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับอันนี้คือสิ่งแรกที่ท่านทำอ๋อลืมไปก่อนหน้านี้ท่านสอยนายกอุ๊งอิ๊งไปนะครับอ่ะต่อครับเดี๋ยวจะโดนประท้วง จริงส่วนกลางพรรคก็ไม่อยากให้ผมพูดเยอะนะเพราะว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ลอมชอมกันจะได้คุยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยท่านประธานพูดปัญหาเนี่ยมันมีคืออำนาจมันเยอะครับแต่ที่มามันไม่ได้สัดส่วนไม่ยึดโยงกับประชาชนก็ต้องขอย้อนนิดนึงนะครับขอย้อนไอ้ตัวพีระมิดชนชั้นนิดนึงนะครับว่า สมาชิกรัฐสภาเนี่ยมันมายังไงคือมันเป็นตัวแทนเป็นระบบแล้วมันก็มีตัวแทนของฐานันดรต่างๆครับอันนี้ก็ย้อนถึงประวัติศาสตร์นะครับขุนนาง พระ ขุนศึกเจ้าของที่ดินนายทุนพ่อค้าจะมีตัวแทนเพื่อเข้าไปปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเอง เมื่อการเวลาผ่านไปหัวหน้าเผ่ายุคศักดินาผ่านไป เขาก็เข้าเราก็เข้าสู่รูปแบบรัฐสมัยใหม่ก็เกิดการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งหลักคนเท่ากันหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงและในไทยผมก็อยากถามจริงๆครับว่าสวเนี่ยเป็นตัวแทนของคนกลุ่มใดครับในพีระมิดชั้นนี้ครับ ท่านมีนะครับอย่างในอังกฤษเนี่ยเขาก็จะแต่งชุดนะครับเป็นพระบ้างเป็นขุนนางบ้างเข้าไปเพราะที่มาเขาเป็นแบบนั้นของเราเนี่ยมันก็มีความยึดโยงนะครับกับหลายกลุ่มการเมืองกับกลุ่มชนชั้นนำที่ปกครองประเทศนะครับแต่ตอนนี้มันก็เริ่มแปรเปลี่ยนไปนะครับก็เนี่ยมันก็ คือท่านก็ บอกว่าท่านเป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพนะครับระบบการได้มาซึ่งสวเนี่ยมันพิสดารมากครับ Thailand only ประเทศไทยเท่านั้น คิดเป็นลีกเลือกกันเองเลือกไขว้ ผมว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ต้องไปจดสิทธิบัตรเลยครับ แบ่งกลุ่มกันเองเลือกกันเองถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดยิ่งยังไม่ต้องพูดถึงพรบประกอบได้มาซึ่งสวนะมันคลุมเครือแล้วยิ่งแบบเดี๋ยวมันจะลงรายละเอียดกันไปต้องเสียค่าสมัคร สองพันห้าร้อย ประชาชนทั่วไปไม่สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ปัญหาคุณสมบัติครับมันไม่ได้สะท้อนกลุ่มอาชีพเป็นตัวแทนกลุ่มของประชาชนคือมันถูก over represent คือ พูดตามตรงนะคนรุ่นใหม่หรือคนที่อายุต่ำกว่าสี่สิบเขาบอกว่าทำไมเขามีที่น้อยจังทำไมสวเนี่ยได้ตั้งสองร้อยคนยกให้เลยเป็นโควต้านะครับมันมากเกินสัดส่วนประชากรจริงๆครับสวชุดนี้ represent อะไรครับคนแก่นะครับหรือผู้สูงอายุผมไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอนิดนึงเดี๋ยวจะมีการคืออย่างนี้ครับ
ครับ
เออผมไม่อยากไปลงไปเรื่องของ ส่วนบุคคล
ครับ
ก็ท่านอาจจะพิจารณาว่าที่มาที่ไปสว
ผมผมไม่ได้พูดถึงบุคคลคนใดคนหนึ่งเลยนะท่านประธาน
ซึ่งซึ่งผมเป็นสส ทางฝ่ายโน้นถ้าเขา <laughs> ไปบอกว่าใครเลือกสส สวสสเป็นยังไงมันก็สามารถจะแสดงความคิดเห็นได้
ก็มัน อ่าครับก็
นะครับ มันไม่สามารถจะไปบอกว่าใครดีหรือไม่ดีวิธีการแต่ผมอยากให้พูดถึงเรื่องว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญยังไง
อ่าไม่ไม่มีอะไรก็ ใช่ครับอันนี้ผมกำลังพูดถึงว่าที่มาไงครับแล้วก็หลักการมัน
อ่าแต่ว่าถ้าที่มาแบบนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาพูดว่าสวสสเป็นยังไงเขาก็พูดได้
มันมีปัญหา ท่านท่านพูดเขาพูดไปแล้วครับท่านนะโอเคอ่ะเข้าใจครับท่านประธานผมเคารพ
อ่า เดี๋ยวจะเป็นประเด็น คือ คือคืออย่างนี้นะครับเรากำลังจะเดินไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเราบอกว่าไม่ดีแต่ถ้า
ใช่ครับ
เรามัวแต่ว่าสสก็ว่าเอาสสก็ว่าสวเดี๋ยวสวว่าสส
เข้าใจครับก็ ถ้าเกิดสสไม่ดีคนเขาไม่เลือกกลับมาอีกแค่นั้นเองครับ
และประเด็นที่เราต้องการสูงสุด ของประชาชนในขณะนี้แก้รัฐธรรมนูญผมอยากขอ
เข้าใจครับ
ช่วยช่วยช่วย
อ่าแล้วท่าน
ช่วยช่วยกันหน่อยครับ
ผมแอบดีใจนะท่านประธานไม่ใช่ท่านประธานสวนะครับผมก็น่าจะคุยง่ายกว่านิดนึงนะครับ
ได้ได้ ครับ ครับ
โอเค ในมาตราหนึ่งร้อยแปดก็ระบุว่าสวต้องมีความเชี่ยวชาญนะวงเล็บสามแต่ก็ไปเจอครับเป็นครูไปสมัครกลุ่มประชาสังคมทำสวนปลูกพืชไร่แต่ไปสมัครกลุ่มองค์กรสาธารณประโยชน์ทำนาทำไร่ทำสวนจริงๆก็ไปอยู่ในเกษตรกรรมกรรมการกีฬาสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ท่านประธานที่เคารพ
ครับ คือมันเป็นเรื่องกลุ่มอะครับมันก็เขียนนั้น
ท่านประธานที่เคารพผมพิสิทธิ์อภิวัฒนา
แต่เดี๋ยวโทษครับมี
ครับอาเชิญครับ
ท่านประท้วงเชิญครับ
ประท้วงตามข้อบังคับ สี่สิบห้า ครับพูดจาวนเวียนซ้ำซากครับท่านประธานแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับท่านประธานประธานช่วยพิจารณาด้วยครับ
ครับครับขอบคุณผมได้เตือนคุณปฏินครับเราเดินหน้าไปเรื่องแก้รัฐธรรมนูญดีกว่าครับ
ได้ครับ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามวงหนึ่งร้อยแปดวงเล็บสามระบุว่าสวต้องมีความเชี่ยวชาญผมกำลังจะเข้าเรื่องกลุ่มอาชีพครับมันก็เกี่ยวโดยตรงที่ผมบอกว่าเนี่ยยังไม่นับกลุ่มกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นๆ เอส เอ็ม อี กิจการอื่นที่มันมีความซับซ้อนผมกำลังพูดว่าไอ้เรื่องกลุ่มเนี่ยมันมีปัญหาครับ กลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุมันก็ไม่เชิงอาชีพซ้ำร้ายหลายกลุ่มสวก็ไม่มีผู้หญิงเลยแม้แต่คนเดียวคือหน้าถัดไปครับสวเนี่ยนอกจากเรื่องอาชีพเนี่ยมีสัดส่วนค่อนข้างสูงจากเพียงแค่บางจังหวัดก็ถูกตั้งคำถามว่าบางจังหวัดเนี่ยมันมีครบอาชีพหลากหลายมากกว่าบางบางจังหวัดแหละครับอย่างมีนัยสำคัญสิบสามจังหวัดนี้มีสวนะครับ ยิ่งในมิติอายุนะครับสวยิ่งมีความเป็นตัวแทนประชาชนน้อยกว่าสากลและความเป็นจริงเหมือนแอบไม่เป็นธรรมต่อคนอายุน้อยกว่าสี่สิบปีอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ขอขอหน้าต่อไปนะครับเดี๋ยวเวลามันจะหมดแล้วที่มีตัวแทนอยู่ในสภาเพียงแค่ร้อยละสิบเอ็ดนะครับคือเทียบกันเนี่ยประชากรไทยอายุเกินหกสิบมี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบถึงหกสิบ มี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่ำกว่าสี่สิบเนี่ยมี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาดูสสเนี่ยมันจะค่อนข้าง represent มันจะมีความเป็นตัวแทนค่อนข้างดีแต่สวแน่นอนมันเป็นระบบโควต้ามันก็จะเกินที่สี่สิบไปแต่พอรวมกันแล้วรัฐสภาไทยเนี่ยก็มียี่สิบเจ็ด หกสอง สิบเอ็ดเทียบค่าเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยคือมัน under ครับอันนี้คือผมที่ยังเลยบอกว่าคือมันมีความเป็นตัวแทนของประชาชนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยที่มันควรจะเป็นนะครับคือสภาสูงหรือวุฒิเนี่ยไม่ได้มีความหมายแค่วัยวุฒิหรืออายุนะครับแต่มันควรมีความหมายถึงบทบาทหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลนะครับจากข้อมูลเกณฑ์อายุขั้นต่ำของสวเนี่ยมันผันแปรตรงข้ามกับรายได้ของประชากรคือในต่างประเทศประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเจริญแล้วเนี่ยเกณฑ์อายุขั้นต่ำวุฒิสมาชิกทั่วโลกเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะครับขอดูหน้าต่อไปเลยครับสรุปถ้าจะให้มีสวควรให้มีการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนที่ผมพูดไปแล้วนะครับประเทศอื่นเขาก็มีเกณฑ์อายุที่มันค่อนข้างไปทางให้กับโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่บุคลากรทางการเมืองที่จะเข้ามาเป็นสวนะครับบางประเทศสิบแปดก็เป็นสวได้นะอินโดยี่สิบเอ็ดก็ไล่มาค่าเฉลี่ยทั่วโลกอยู่ยี่สิบเก้านะครับ เปรียบเทียบรูปแบบสวรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาสวสิบสามชุดจริงๆหน้าต่อไปนะครับมาจากการเลือกตั้งโดยตรงเพียงแค่สามครั้งนะครับแถมยังบางครั้งก็เป็นระบบผสมนะครับสรรหากับเลือกตั้งผสมกันหน้าต่อมาครับ ช่วยช่วยไปหน้าต่อไปด้วยประเด็นสวต้องเป็นอิสระนะครับคือ ก็มันมีความกลัวอยู่ว่าอื เอาไว้ตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจจากการเลือกตั้งอันนี้แอบขำนะครับ พูดอยู่นั่นนะครับห้ามเป็นสมาชิกพรรคการเมืองต้องเป็นกลางกลัวสวจะเป็นนักการเมืองเลวโกงแล้วเป็นไงครับผลลัพธ์ตอนนี้ ไม่มีพรรค แต่ก็กินรวบอยู่ดีครับ ไม่มีระบบสัดส่วนโควต้าละเลยเสียงส่วนน้อยนี่ก็เพื่อนสมาชิกสวมา feedback ให้ผมฟังหลังไมค์นะครับว่าท่านก็ยึดกันไปหมดเลยคนที่เขามีอยู่กัน ยี่สิบสามสิบ เสียงเนี่ยเขาก็ไม่มีเสียงทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยแหละครับเคารพเสียงส่วนน้อย มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเองและก็มีจุดยืนที่คล้ายๆกันไม่ได้หรอครับที่จะสามารถรวมกันเป็นกลุ่มก้อนซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในการรวมตัวหรือภาษาการเมืองก็คือพรรคนั่นเองทำไมสวจะมีพรรคไม่ได้นะครับ
ท่านประธานคะ ดิฉันขอประท้วงค่ะ
ครับเชิญครับ
ดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ย ทางสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเนี่ยเข้ามาพิจารณาในร่างพระราช
ท่านประธานครับ
ในร่างรัฐธรรมนูญสามฉบับ
หล่น
ซึ่งสิ่งที่ท่านกำลังพูดอภิปรายอยู่นี้ไม่
ผมยืนขึ้นยกมือ
ต้องฟังเอ่อประท้วง
ได้เกี่ยวเลยนะคะท่านประธาน
ประท้วงทีละคน ครับเชิญครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านเรียกต่อ
ดิฉันคิดว่าที่กำลังพูดอยู่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเลยนะคะ
ครับเข้าใจแล้วครับได้ครับ
ขอให้ท่านประธาน
ได้ได้ครับเดี๋ยวผม
ใช้ดุลพินิจด้วยค่ะวันนี้ท่านประธานไม่แข็งเลยนะคะ
ครับ ครับ ก็พยายามจะ <coughs> ทำให้ดีที่สุดนะแต่ว่าพันทินครับท่านต้องเข้าใจนะครับว่า วันนี้เราต้องการอะไร ผมจึงอยากจะไปบอกว่าเราจะไปบอกว่าสวไม่ดี
ไม่ใช่ครับผมกำลังบอกว่าสวเป็นสมาชิกพรรคการเมือง
ก็ ไม่ไม่ใช่ว่า สสมันจะ
ท่านประธานครับ
ไม่ได้มัน
ดีหมดทุกคน
ผม ยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะครับตามข้อบังคับ
ได้ครับผมวินิจฉัยก่อนครับ
ครับ
ผมวินิจฉัยให้จบแล้วเมื่อทางโน้นวินิจฉัยผมบอกว่าคุณปันจินจะหยุดยังไงเดี๋ยวผมจะชี้ที่ท่านถ้าถ้าผมไม่ชี้ที่ท่านเดี๋ยวท่านประท้วงผมได้รอสักครู่นะครับคุณปันทินครับผมขอความกรุณาจากคุณว่า ยุติได้แล้วว่าสวไม่ดีอะไรยังไงเพราะว่ามันกระทบหลายคน ใช่ไหม ท่านก็ต้องเข้าใจท่านเป็นสสผมเป็นสสถ้าเขาพูดว่าสสไม่ดี มันมีหลายประการที่ดีและไม่ดีเราก็เสียหายเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดถึงเลยครับเอาว่าจะแก้รัฐธรรมนูญยังไงเรื่องสสสไอ้สสใหม่ไอ้สวใหม่ยังไงสสยังไงอันนั้นจะมีประโยชน์มากกว่าวันนี้เราพูดไปเหมือนกับที่เขาว่าเรากำลังอภิปรายสวนะครับ
มันก็เกี่ยวกับ
นะผม ท่านต้องเข้าใจนะครับผม
ครับครับ
ก็อยากจะ เป็นสสเหมือนกันแต่ว่าไม่อยากให้เดี๋ยวเขามาว่าทางนี้เดี๋ยวทีครับก็เดือดร้อนกันทั่วอาจารย์ครับเดี๋ยวรอวันที่นิดหนึ่งมีผู้ประท้วงเชิญครับ
ท่านประธานครับผมนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจครับสมาชิกรัฐสภาครับก็อยากให้ท่านประธานครับควบคุมการประชุมครับข้อสี่ครับ คือผู้ประท้วงจากวุฒิสภาหลายท่านเนี่ยลุกขึ้นประท้วงโดยกดไมค์ไม่ได้ทำตามขนบธรรมเนียมของที่ประชุมเลยไม่พูดข้อบังคับเลยครับท่านประธานเมื่อกี้แล้วท่านประธานก็ไปวินิจฉัยโดยที่เขาทำผิดระเบียบ การประชุมนะครับก็ผมอยากให้ท่านประธานควบคุมนะครับแล้วก็ผมไม่อยากให้ใครตำหนิท่านประธานว่าท่านประธานไม่แข็งครับขอบคุณครับ
ครับก็แข็งไม่แข็งก็มันพิสูจน์กันไม่ได้นะ แต่ว่าสิ่งที่อยากทำคือว่า
เอาไม่เป็นไรครับ โอเคผมขออีกแค่สามนาที
เอาเข้าอยู่ใน ในวาระนะคุณบัญจินครับถ้าหากว่าท่านยังพูดในประเด็นว่าสวไม่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรมันเป็นซ้ำซากนะครับผมจะให้หยุดเหมือนกันนะครับไม่อยาก
ก็ไม่ได้ซ้ำนะผมก็ ดูสคริปต์มา
เอาเฉพาะเรื่องเรื่องรัฐธรรมนูญครับ
คือในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวงเล็บสี่กำหนดไว้ว่าสวห้ามเป็นสมาชิกพรรคการเมืองแค่นั้นเองครับมันก็เป็น
ครับครับเอาอย่างนั้นครับ
ที่เราจะต้องไปถกเถียงกันต่อนะครับอ่ะแนวคิดต้องมีสภาพี่เลี้ยงสภาที่ปรึกษาเพราะไม่ไว้ใจสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรพวกเราสสเป็นตัวแทนชาวบ้านถือเป็นเกียรติครับเป็นอาชีพที่เดียวที่มาจากการเลือกตั้งประชาชนมีแค่ห้าร้อยคนหลายครั้งในประวัติศาสตร์สวมีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรีหัวหน้าฝ่ายบริหารแล้วมาบอกว่าสวเป็นอิสระจากการเมืองวันนี้ผมว่ามันก็ไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ย้อนไปสิบรัฐธรรมนูญเป็นสภาเดี่ยวนะครับเพราะมาจากการรัฐประหารก็แปลกดีเหมือนกันครับไม่ต้องมาทุรนทุรายว่าเอ๊ะทำไมต้องมีสองสภามันจะมีสภาเดี่ยวไม่ได้จริงๆเรามีสภาเดี่ยวมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเปรียบเทียบกับต่างประเทศอ่านี่เชิงข้อมูลนะครับมากกว่าครึ่งประเทศบนโลกใบนี้นะครับหน้าต่อไปเนี่ยใช้สภาเดียวนะครับระบบสองสภาเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้กับระบบรูปแบบสหพันธรัฐนะครับสัดส่วนสสต่อสวเนี่ยอาจสูงต่อสิบต่อหนึ่งนะครับในหลายประเทศเนี่ยสวมีนิดเดียวสสเนี่ยมีเยอะนะครับในอดีต จำนวนสวที่เหมาะสมก็ถกเถียงกันเยอะนะว่าจะอยู่ที่จำนวนต่อจำนวนประชากรเนี่ยสองร้อยเป็นภาระงบประมาณหรือเปล่าขอบเขตอำนาจเพื่อถ่วงดุลฝ่ายบริหารเนี่ยมันจะที่ยึดโยงกับสภาเนี่ยมันจะ balance หรือเปล่านะครับและในอดีตเนี่ยวุฒิสภาก็ range มีตั้งแต่แปดสิบสูงสุดจนถึงสามร้อยเฉลี่ยที่หนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งก็สามารถเอาไปถกเถียงกันต่อได้ในชั้นกรรมาธิการครั้งนี้ครับไม่ใช่เพียงการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ต้องใช้เสียงสวถึงหนึ่งในสามก็ต้องขอกราบประธานอภัยนะครับที่ผมอาจจะวิจารณ์เยอะนะครับแต่จริงๆก็เพื่อเจตนาที่ดีหรือจะลดแก้อำนาจตัวเองแต่มันเป็นหมุดหมายสำคัญในการเปลี่ยนผ่านการเมืองไทยว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนหรือไม่ก็ขอวิงวอนให้ท่านวุฒิสมาชิกช่วยกรุณาผ่านวาระทั้งสามร่างในวาระหนึ่งนะครับเพื่ออย่างน้อยเข้าไปหาทางออกร่วมกันเห็นแก่สังคมส่วนรวมว่าจะส่งต่อมรดกอย่างไรให้กับลูกหลานอย่าให้เขามาว่าเราทีหลังว่าเราเป็นพ่อแม่ผู้ใหญ่ยังไงที่ไม่ยอมปล่อยวางยึดติดกับอดีตละทิ้งความรับผิดชอบสร้างภาระให้กับอนาคตในเมื่อเรามีโอกาสที่จะร่วมกันเปลี่ยนแปลงเพื่อคนรุ่นต่อไปด้วยกันครับขอบคุณมาก